มาครับทุกคนนี่มารีวิวเต็นท์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> รีวิวที่นอนเป่าลมกันนะครับผม นี่อย่างที่ทุกคนถามมานะรอบนั้นนะครับว่าที่นอนเป่าลมยี่ห้ออะไรอ่ะผมพูดเลยว่ามันไม่มียี่ห้อ อันนี้เป็น no name นะครับ แต่ถามว่าดีไหมผมว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ วัสดุของเขาก็แน่นเหมือนของแบรนด์แล้วกันอ่ะผมแต่ที่เคยเห็นมานะครับ นี่เขามีอันนี้ให้แต่จริงๆมันใส่มาด้วยกันนะแต่ผมใช้รอบนั้นนะผมเลยไม่เอาออกเอาออกไว้ชาร์จ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมากางกัน นี่ใหญ่มาก
ซื้อมาจากไหนเธอ
ซื้อมาจากแอปส้ม
ใช่
จัดโปรอยู่นะ
ในราคา
ช่วงนี้บอกเลยว่าจัดโปรอยู่เพราะอะไรปะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว และที่นี่ก็หนาว <laughs> เดี๋ยวว่ากันอ่ะเดี๋ยวแป๊บนี้กัน นี่ ตอนที่สูบนะ ผมแนะนำนะครับ เขาให้เปิดนะครับเพราะฉะนั้นผมปิดมันไม่สามารถเอาลมออกเอาลมเป่าดูดเข้าไปได้นะ นี่อันนี้คือเอาลมเข้าเอ้ยอันนี้เอาลมเข้าอันนี้เอาลมออกนะ อันนี้คือ stop นะครับอ่ะเราเปิดกันครับ เสียงก็จะมีความดังอยู่พอประมาณนะ ไม่ได้ดังมากนะครับ
เดี๋ยวมาดูตอนที่มันเต็มแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันดังมาก
และแล้วนะครับก็เสร็จแล้วครับ มันก็เป็นได้แบบนี้นะฮะผมค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ ประมาณสักไม่ถึง5 นาที นี่หนาแบบนี้เลยนะครับ วิ่งสบาย สมมติว่าผมขยับ แฟนก็ไม่รู้เรื่องนะ ใช่นะ
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
แต่เด้งเลย
คือสมมุติว่าเตียงแบบนี้ถ้าเราทำให้มันแข็ง มันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องกันหมายถึงว่าใครลงไปไหนอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เธอว่าเป่าให้นุ่มหรือเป่าให้ไม่เต็มอ่ะมันก็จะขยับเหมือนเด้งๆเลยนะ
มันเลยเด้งเนาะรอบนั้นที่เรานอน
ใช่ แต่ต้องเข้าใจว่าเตียงเป่าลมอ่ะต้องเป็นอย่างนี้แหละ ต่อให้มันจะแข็งจะนุ่มไงคิดว่าไงก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาไม่มียี่ห้อเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ1,000 กว่าบาทนะครับผมเคยใหญ่ใครอยากซื้อตามก็ไปดูกันได้นะ
เขามีหมอนมากี่ใบเธอ
เดี๋ยว 3 ใบ นี่
แต่เรายังไม่เป่า
<laughs> หมอนจะเป็นแบบนี้เลย แต่ผมไม่เป่าหรอกนี่3 ใบเหมือนกันนี่ประมาณนั้น หมอนมันก็เป็นเหมือนกันนะผ้าเดียวกันเลยทำแบบแนวบุ๋มๆเหมือนกันนะผมเคยลองแล้วมันก็นุ่มๆอ่ะแต่สุดท้ายก็จบที่หมอนตัวเอง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เตียงที่นอนเป่าลมนะครับของแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะแต่ถือว่าดีนะครับ1,000 กว่าบาทไปตามกันได้นะแอปส้มนะครับผม
ใช่ ในแอปส้ม ไปดูบรรยากาศดีกว่า ว้าว ตอนนี้เราอยู่ภู
ภูลองกา
ลมโล
ชมพูไงก็มันภูลองกาไงนั่นแหละก็ลายสายหมอก
นี่บรรยากาศดีมาก